สวัสดีนะครับ คลิปนี้สปอนเซอร์จาก ACK เติมเกมราคาถูกนะครับ ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย 100% โดยผมเองนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จแล้วอย่าลืมบวก1ให้ด้วยนะครับ จุ๊บๆสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับ ก็คลิปนี้นะครับอยู่กันใน ID เพื่อนฝากเล่นนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับตามชื่อหัวข้อคลิปเลยนะครับ ผมก็จะมาเปิดนะครับซีรีส์ Ranger จากศูนย์นะครับ ในความหมายของซีรีส์ Ranger จากศูนย์ก็คือการปั้น Ranger นะครับการปั้นทีมเนี่ยจากศูนย์นะครับ เอาแบบไม่มีความรู้เล่นไม่เป็นเกม LINE Rangers คืออะไรนะครับ ผมจะทำคลิปนี้เป็นซีรีส์ไปนะครับ ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์แรกนะครับ ผมจะตั้งเป็นว่าการเริ่มต้นใหม่แล้วกันนะครับ ก็ ที่ผมตั้งว่าซีรีส์นี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ก็เพราะว่าการที่เราจะเริ่มเล่นอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นดีผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้ทุกคน อ่ะลองคำนวณว่าเฮ้ย ในคลิปนี้นะใครที่ฟังอยู่ลองคิดดูว่าเราจะมาทางไหนนะครับมาทางไหนอะไรยังไงนะครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์เนาะ Ranger จากศูนย์นะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะตอบคำถามกับตัวเองก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราเป็นผู้เล่นประเภทไหนนะครับระหว่างจริงจังกับเอาสนุกนะครับก็ถ้าใครตอบว่าเอาสนุกนะครับก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ที่ผมจะพูดก็คือคนที่อยากเล่นจริงจังนะครับแล้วมันก็จะไล่เป็น step step ไปซึ่งผมจะทำมาเป็น EP สามารถติดตามได้เนาะสำหรับใครที่เอาสนุกก็เหมือนอารมณ์แบบว่าเบื่อก็เลิกเหงาก็กลับมานะครับความหมายก็จะเป็นแบบโอ้โหเบื่อก็เลิกนะครับเหงาไม่มีอะไรทำก็กลับมาเล่นประมาณนั้นอันนี้คือเอาสนุกแบบเล่นเอาสนุกสนุกขำๆอยากปั้นตัวอะไรก็ปั้นนะครับซึ่งในซีรีส์ของผมเนี่ยมันจะมีการแนะนำด้วยว่าเอ้ยเราจะปั้นอันไหนเราต้องใส่เกียร์เดี๋ยวมันจะมาเป็น EP EP ไปนะครับเพราะว่ามีคน กลับมาเล่นกันเยอะแล้วก็มีคนถามผมเยอะว่าเอ้ยเกม LINE Rangers เนี่ย ผมก็จะเจาะลึกให้ว่ามันต้องเล่นแบบไหนอะไรยังไงในแบบของผมนะครับมันอาจจะมีหลายช่องที่เขาแนะนำอาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับก็จริงจังนะครับก็ต้องตอบตัวเองด้วยว่าจริงจังแค่ไหนระยะยาวหรือว่าแค่มีไฟแค่มีไฟก็เหมือนช่วงนี้มีไฟนะโอ้โหเดือนเดียวเล่นเต็มที่กับระยะยาวก็ต้องพูดตามตรงเลยนะครับว่าอย่าง ID หลายๆ ID ที่ผมเล่นเนี่ย หลายคนก็ถามผมว่าเอ้ยผมเล่นไม่เบื่อหรอผมเล่นก็มันจะมี แนวทางการเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเป็น คลิปแนะนำให้ว่าเอ้ยเล่นยังไงให้ไม่เบื่อต้องทำยังไงถึงจะอยู่กับเกม LINE Rangers ได้นานๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ซึ่งการแนะนำของผมเนี่ยบางคนอาจจะเอาไปใช้ดีหรือไม่ดีก็สามารถติชมกันได้นะครับเพื่อผมจะได้ไปพัฒนาคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับ มาจั่วหัวการเริ่มต้นใหม่กันดีกว่านะครับนะก็ผมไม่ได้มาเริ่มต้นใหม่ให้ทุกคนดูนะครับแต่ผมจะมาบอกว่าเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเริ่มได้หลายแบบเริ่มยังไงนะครับ การเริ่มต้นใหม่นะครับมันก็จะมีการสร้างกับซื้อสร้างก็คือสร้าง ID นะครับซื้อก็คือซื้อ ID ผมขอมาทางหมวดซื้อ ID ก่อนนะครับซื้อ ID นะครับเราก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราจะซื้อมาทำอะไรนะครับระหว่างซื้อมาเพื่อปั้นจริงจังกับซื้อมาเพื่อเอาไปขายต่อหรือว่าเอามาเล่นสนุกสนุกเพราะว่าการซื้อ ID เนี่ยมันจะมีนะ ในตลาดนะครับก็คือจะมีคนซื้อ ID มาแล้วก็ขายต่อก็คือเหมือนจะทำกำไรซึ่งอันนั้นไม่จำเป็นต้องดูคลิปผมนะครับคุณไปตีราคาของคุณหรือว่าไปหาช่องทางของคุณเอาเลยนะครับหรือถ้าซื้อมาเล่นสนุกนะครับก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะแต่อาจจะดูก็ได้นะครับซื้อมาเล่นสนุกก็คือเหมือนแบบซื้อมาจะเล่นอะไรก็เล่นแบบเล่นแป๊บๆก็เบื่ออาจจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ซื้อมาจริงจัง ซื้อมาจริงจังนะครับก็จะมาตอบคำถามกับตัวเองว่าซื้อแบบไหนแล้วถึงคุ้ม ราคาในใจเราเท่าไหร่งบเรามีเท่าไหร่นะครับอันนี้คือการซื้อ ID นะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับในโหมดของการซื้อ ID สำหรับสายจริงจังนะส่วนสร้างนะครับผมสร้างก็คือมันก็จะมีจากศูนย์นะครับหรือกลับมาเล่นใหม่นะอย่างแบบโอ้โหผมเป็น ID แบบสร้างไว้เมื่อแบบปีที่แล้ว2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วนะครับ4ปีที่แล้วแล้วกลับมาเนี่ย มันจะได้ไหมนะครับหรือว่าจะเริ่มจากศูนย์ดีก็คือป้ายเหลืองสมัครใหม่นะครับก็ต้องพูดตามตรงเลยนะครับว่าถ้าเรากลับมาเล่นเนี่ยมันก็ต้องดูในทีมเราว่าทีมเรามีตัวโหดหรือเปล่านะครับ เวลอะไรลีกอะไรนะครับหลักๆเราจะดูกันที่เฮ้ย PVP เนี่ยเราดันกันได้ลีกอะไรนะอยู่ป้ายไหน มีตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับ Ranger ตัวเก่าๆนะครับผมในแบบในลีกเก่าๆเนาะแบบ Ranger แบบID เก่าๆนะครับไม่ได้เล่นนานนะครับนี่อันนี้ผมก็จบประมาณทอง1โอ้เสียดายไม่จบเพชร3นะครับก็ถ้าเราจบลีกสูงเราก็จะมีโอกาสเก็บ ruby ได้เยอะมากขึ้นเห็นไหมอันนี้ผมมี 5,400 แล้วนะครับส่วน ID ป้ายเหลืองนะครับก็จะมีการซื้อนะครับซื้อแบบ ID ป้ายเหลืองนี่เขาแบบ รี ID ใช้คำว่ารี ID จนได้ตัวเก่งๆนะครับแล้วก็เอามาขายหรือเราจะปั้นเองนะครับโดยการรีเองหรือว่าจะเริ่มจากศูนย์เองอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับอ่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ลองตอบคำถามตัวเองก่อนว่าเราจะอยู่ในประเภทไหนนะครับเนาะก็ลองดูนะครับก็เดี๋ยวผมขอพูดของเรื่องการซื้อ ID ก่อนนะครับเรื่องการซื้อ ID เนี่ยถามผมนะผมอยากให้ทุกคนดูที่ลีกนะครับว่าจบลีกอะไรนะฮะ แบบ เอาเป็นขั้นต่ำนะสำหรับการซื้อ ID นะถ้าผมไม่รู้ว่าใครจะมีงบ 5,000 1,000 1,500 2,000 3,000 หรือว่ายันหลักหมื่นแล้วแต่ ผมจะเน้นว่ายิ่งนะครับซื้อลีกสูงยิ่งดี คือไม่จำเป็นต้องลีกสูงโอ้โหซื้อ ID ตำนานมาซึ่งตำนานเนี่ยราคามันแพงอยู่แล้วมันอาจจะเกินตัวเราบางทีเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราซื้อมาเนี่ยเราจะมีเวลาเล่นมันขนาดนั้นไหมเกมนี้ต้องมีเวลาเล่นต้องมีการเข้าใจกับเกมนี้ด้วยผมอยากจะให้ซื้อเนี่ยอยู่ประมาณช่วง อยู่ประมาณสักเพชร1เพชร2นะครับหรือไม่ก็ Master ก็คือจะเป็นลีกระดับสูงแล้วนะครับเขาก็จะมีคือเชื่อผมนะครับที่ผมให้ดูที่ลีก PVP เนี่ยเพราะว่า เอ้ย การที่มันจะขึ้นลีกไดลีก1ได้เนี่ยมันต้องมีเกียร์แล้วนะครับอย่างจะขึ้น Master 3เนี่ยต้องมี9ดาว max หรือไม่ก็เป็น Hyper Max แต่เกียร์ต้องแน่นนะครับเกียร์ต้องมีตัวเก่งๆติดทีมมาบ้างไม่งั้นมันขึ้นไปลีก Master ไม่ได้ไม่งั้นทีมป้องกันมันก็ชนะใครไม่ได้นะครับก็ถ้าซื้อ ID นะครับผมอยากให้ขึ้นนะครับจากเพชร2เพชร1ไม่ก็คือ Master นะครับเป็นยืนก็ได้หรือว่าจะเป็นไต่ก็ได้นี่แล้วแต่เรานะครับผมนะสำหรับการซื้อ ID นะให้อิงตามนี้ก่อนนะครับซึ่งบางคนก็จะเถียงว่าเอ้ย บางคนอาจจะคิดว่า ซื้อ ID มาแล้วถ้าเล่นไม่เป็นจะซื้อเดี๋ยวค่อยติดตามผมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำการเล่นให้และกันนะครับแบบพื้นฐานนะครับผมอ่ะก็การซื้อ ID ผมแนะนำว่าให้ซื้อประมาณเพชรขึ้นไปนะเพชร2เพชร1เพชร3ก็ได้แต่อยากให้ได้เพชร1เนี่ยยิ่งดีเพราะว่าเพชร1เนี่ย Ranger เขาก็ต้องมีละไม่งั้นเขาไม่สามารถจบได้ไม่สามารถไต่ขึ้นไปได้ต้องมี Ranger ต้องมีเกียร์ประมาณหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าอิงตามลีกตอนนี้นะครับ PVP เนี่ยโอ้โหมันต้องมีเกียร์และมีตัวค่อนข้างดีไม่งั้นไต่ขึ้นไม่ได้นะครับผมอ่ะมาในส่วนต่อไปนะครับก็คือ งบประมาณในกระเป๋าวันนี้ผมไม่สามารถบอกได้นะมันอยู่ที่ตัวของเราว่าเราจะไปหาโอ้โหหานี่ถูกหานี่แพงนะครับอันนี้ผมไม่รู้เลยแล้วแต่จะไปหากันนะครับก็หาร้านที่ไว้ใจนะครับระวังโกงระวังเกรียนกันด้วยนะครับก็เตือนไว้นะครับสำหรับซื้อ ID ซื้อ ร้านหาซื้อร้านปลอดภัยที่เขามีเครดิตกันแล้วกันนะครับผมนะอามาในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือที่ผมจะแนะนำที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือการเริ่มต้นใหม่ก็คือซื้อ ID ป้ายเหลืองจากศูนย์นะครับหรือไม่ก็ซื้อจาก ไม่จำเป็นต้องเกินป้ายเหลืองนะครับไม่จำเป็นต้องเกินป้ายเหลืองหรือเราจะปั้นเองก็ได้ทำไมผมถึงแนะนำอันนี้ที่สุดนะครับก็เพราะว่าที่ผมแนะนำวิธีนี้ที่สุดเพราะว่าเราสามารถ control ก็คือสามารถแบบ ควบคุม ID ของเราได้หมดเลยนะครับการเริ่มต้นใหม่ดียังไงดีตรงที่1ของแจกเยอะ อย่างที่เรารู้กันนะครับของแจกเยอะไต่ PVP ก็ได้ ruby ครั้งแรก ทุกลีกซึ่งมันจะเก็บ ruby ได้มากขึ้นเก็บตั๋วได้มากขึ้นเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นได้มากขึ้นและเราสามารถ control ก็คือสามารถควบคุม ID ของเราเนี่ยได้มากนะครับถ้าเป็น ID ใหม่ๆเราจะวางแผนได้ดีกว่า ID ที่ซื้อมา อย่าง ID ซื้อมาข้อเสียก็คือเขามีตัวมีเกียร์จริงแต่ ruby เขาอาจจะไม่มีตั๋วเขาอาจจะไม่มี ซึ่งถ้าเป็นพอมาเดือนหน้าๆอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบไม่มีตั๋วเปิดเราอาจจะต้องเติมเพิ่มนะครับแต่ถ้าเป็น ID ใหม่เนี่ยยิ่งเป็นสายฟรีสายอะไรเราก็สามารถ control ได้ว่าเอ้ยเราเริ่มเล่นใหม่เนี่ย ruby ตรงนี้เราได้จากการเริ่มเล่นใหม่เราจะเก็บไปทำอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่น ID นี้นะครับ ID นี้เป็น ID เพื่อนฝากเล่นนะครับเพื่อนให้ผมมาตอนนั้นเพื่อนไม่ใช้ ruby เลยตอนนั้นเพื่อนหยิบมาให้ผมเนี่ยคือไม่ได้เริ่มจากป้ายเหลืองเริ่มจากป้าย U แต่หยิบมาให้ผมเนี่ยมี ruby ติด ID เกือบ 3,000 ส่วน 5,400 เนี่ยผมมาหาเก็บเอาที่หลังเก็บจาก PVP เก็บจากนู้นนี่นั่นเก็บมา 5 เดือนเต็มๆนะครับ ID เนี่ยอยู่กับผมมา 5 เดือนเต็มๆก็คือเป็น ID เพื่อนผมก็เล่นมาตอนนี้มี ruby 5,000 ซึ่งเราก็ตั้งเป้าหมายกันไว้ว่าเราจะเอาไปเปิดเกียร์เดือนหน้าอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการเริ่มต้นจากศูนย์เริ่มจากศูนย์เราสามารถ control เรื่อง ที่ ID สมัครใหม่เนาะเกมเขาก็จะมีภารกิจ 7 Day Festival ที่เกมเขาแจกนะครับแล้วก็จะเป็นแบบ Ruby เลื่อนเวลที่ตอนแรกเราจะเก็บได้เยอะอ่ะภารกิจตรง Ruby เนี่ยมันจะมีเยอะแยะนะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ผมแนะนำที่สุดนะครับพอเรา control ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็อยู่ที่ดวงนะครับพอ control ได้พอควบคุม ID ได้ต่อไปก็อยู่ที่ดวงการจัดการ ID ว่าเราจะจัดการกันแบบไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็น EP ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้มาเป็นคลิปเกี่ยวกับ การเริ่มต้น ID ก่อนละกันนะครับว่าเอ้ยโอ้ผมจะทำยังไงดีนะครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะครับก็อยากให้ทุกคนถามตัวเองก่อนนะอันดับแรกนะถามตัวเองก่อนว่าเรามาเล่นเกม LINE Rangers เพราะอะไรนะครับเอาสนุกเอาจริงจังนะครับเอาสนุกก็หาความรู้ได้นะครับหาความรู้เล็กน้อยนะครับแต่ถ้ามาจริงจังเนี่ยมันต้องหาความรู้ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับซึ่งผมก็จะมาทำเป็นคลิปให้เหมือนกันนะครับ การเริ่มต้นนะครับใน EP นี้นะครับก็ให้ ดูก่อนนะว่าเราแบบอยากเริ่มแบบไหนนะครับถ้าเริ่มแบบศูนย์เลยจะเหนื่อยหน่อยเริ่มแบบศูนย์ก็คือเราต้องเล่นเองหมดนะครับต้องเคลียร์นู่นเคลียร์นี่เคลียร์นั่นถ้าเราเป็นคนขี้เกียจเนี่ยแนะนำเป็นซื้อ ID นะครับแต่ถ้าเริ่มจากศูนย์เนี่ยข้อดีมันคือ เราสามารถควบคุม ID ได้เหมือนเป็น ID เริ่มใหม่มีเพชรเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะเก็บไว้ก็ได้หรือว่าจะไปเปิดก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะครับอยู่ที่วางแผนของเราส่วนเป็น ID ซื้อมาเราก็จะต้องมาดูว่าเอ้ยโอ้เราซื้อมาเราซื้อแบบเกียร์มันพอไหมเกียร์มันครบหรือเปล่าเกียร์มันขนาดไหน Ranger มันขนาดไหนนะครับซึ่งถ้าใครยังงงนะฮะหรือแบบโอ้ผมจะซื้อ ID ก็สามารถส่งมาให้ผมดูได้เดี๋ยวผมจะทิ้งแฟนเพจไว้ใต้ลิงก์ description นะเผื่อใครแบบโอ้ผมจะซื้อ ID เนี่ยเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ผมคือวิเคราะห์เบื้องต้นนะแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ย อันเนี้ยไปได้นะไปได้ไปได้อะไรอย่างงี้ก็เผื่อใคร แบบเฮ้ยโอ้ผมอยากซื้อ ID แต่ผมไม่รู้เลยว่าผมซื้อมาแล้วผมจะไปต่อได้หรือเปล่าเพราะผมไม่มีความรู้ขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวสามารถผมก็ไม่ได้คนเล่นเกม LINE Rangers เก่งนะแต่ผมก็เล่นผมก็จะพยายามหาว่ามันต้องเป็นแบบไหนแบบไหนผมก็สามารถดูได้ว่าแบบเนี้ยไปต่อดีแบบนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะไปหา ID อื่นมันก็สามารถ ส่งมาใต้ลิงก์คลิปชั่นได้นะครับก็คลิปนี้ลองถามตัวเองก่อนนะครับว่าเราเล่นเกม LINE Rangers เพราะอะไรนะฮะอาจจริงจังกับเอาสนุกนะครับหรือถ้าเราจะเริ่มสร้างต้นไอหรือถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยเราจะเริ่มต้นแบบไหนซื้อ ID หรือว่าสร้าง ID นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอมีไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำเป็น EP EP ให้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับซีรีส์ Ranger จากศูนย์เดี๋ยวเจอกันเป็น EP นะครับผมบ๊ายบาย